บริษัท THAI CAMEL เปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สนับสนุนโดย รถห้องเย็นอัจฉริยะ ห้องเย็นอัจฉริยะ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมรักโลก โดยบริษัท THAI CAMEL จำกัด จากปัญหามลภาวะทางอากาศ ยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ฝนตกหนักน้ำท่วม ทำให้เกิดความไม่มั่นคงต่อการดำรงชีวิตอยู่ของมวลมนุษยชาติ ทั้งนี้ทางบริษัท THAI CAMEL จึงริเริ่มที่จะนำตัวสินค้าผลิตภัณฑ์เครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแบบ Direct Air CO2 Capture ซึ่งจะนำมาดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศและชั้นบรรยากาศ เพื่อนำกลับลงไปคืนสู่ธรรมชาติ ก็คือมีวิธีการนำไปฝังกลบลงในชั้นดิน หรือนำไปเป็นส่วนผสมตั้งต้นของปุ๋ยสำหรับใส่พืชพันธุ์ต่างๆได้ และยังเป็นจุดเริ่มต้นของการทำโครงการคาร์บอนเครดิตของประเทศไทย ที่จะทำให้เกิดความสมดุลของประเทศชาติและโลกต่อไป และนี่ก็นับเป็นนวัตกรรมดีๆ ที่จะมาสร้างสรรค์รังสรรค์ให้โลกของเราน่าอยู่กันตลอดต่อไปนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีช่องทางใดที่จะสามารถในการช่วยโลกของเราได้ ก็อย่าลืมคนละไม้คนละมือนะครับ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่สำหรับเราและลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ THAI CAMEL Tech Report จนจบรายการนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามรายการ THAI CAMEL บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มได้นะครับสำหรับวันนี้ผมคมสันแทนคำและ THAI CAMEL ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ